ครับสวัสดีครับพี่น้อง ท่านที่ชอบรับประทานน้ำปลาร้าทุกท่านขณะนี้เรากำลังลงพื้นที่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโดยนี่ครับ
ตัวขวดตัวขวด
ร้านของน้องหนิงนะฮะ
น้องตำน้องอาทิตย์
น้องอาทิตย์นะ
ร้าน
นี่นะครับนี่นะครับ
ร้านเลย
โอ้ส้มตำน้องอาทิตย์นะครับแห่งตลาดโคสิตพลาซ่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนนี้เรากำลังนำท่านพบกับ นี่ครับนี่คือน้ำปลาร้าดาราเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะให้เห็นเห็นเลยนะครับให้เห็นเห็นเลยโอ้โห เป็นไงกลิ่นหอมไหมกลิ่นหอมไหม
หอมครับหอม
นี่นะครับโอ้โห
เหมือนจะอร่อย
นะครับเดี๋ยวว่าครกแรกผ่านไปแล้วนะครับนี่นะครับกำลังซอยเลยนะครับ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ สวยเลยนะคะ
นะครับ นี่คือแบรนด์ใหม่ล่าสุดตอนนี้ภาคใต้นี่กำลังติดอกติดใจนะครับเพราะว่าเป็นน้ำปลาร้าของดาราโดยดารานักบูของเมืองไทยครับดร.ฤทธิ์ลือชาและก็น้องบอมคือลูกชายท่านก็กำลังสารงานต่อโดยนำความอร่อยอร่อยสู่พี่น้องประชาชนและวันนี้
มาถึงเพชรบูรณ์แล้วนะคะ
มาถึงเพชรบูรณ์นะฮะจากร้าน
อร่อยมาก
น้องอาทิตย์หรือ
ร้านส้มตำน้องอาทิตย์
นี่ครับนี่โอ้โห ซอเรา นะครับ นี่ครับ ตำกันสดๆโอ้โหดูสีสันนะครับพี่น้อง ท่านที่อยู่ภาคใต้ภาคอีสานนะครับดูได้นะครับ เป็นไงฮะรสชาติกลิ่นหอมเนาะ
หอมครับหอม
ไม่เหม็นไม่เหม็นโชนะ
ผมลองชิมแล้วอร่อยเหมือนกัน
นี่นะครับนี่คือฝีมือเลยครับ ดังหรือไม่ดังดีหรือไม่ดี
อร่อยเหมือนกันครับ
นะครับใหญ่หรือไม่ใหญ่ดูสากกระเบือกันแล้วกันนะครับ นี่นะครับนี่คือดูสากกระเบือนะครับใหญ่หรือไม่ใหญ่ นี่โอ้โหแน่นอนนะครับ
อย่าได้คิดมีเรื่องกับแม่ค้า
ครับผม ต้องคิดหนักนะครับถ้าจะเกิดมีเรื่องไปคาร้านนี้นะครับนี่ครับใหญ่นะครับโคกเคิร์กสุดยอดมากเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ
นัว
ฮะ
แม่ค้าบอกน้ำปลาร้านัว
น้ำปลาร้านัวนะครับของดารานะครับ เดี๋ยวเราจะมาภูมิใจนำเสนอที่เพชรบูรณ์นะครับสนใจก็ติดต่อได้นะจ๊ะ
ใจค่ะ
โอเค bye bye ขอบคุณมากครับสถานที่การถ่ายทำที่ร้านน้องอาทิตย์ส้มตำตลาดโคสิต
ติดต่อได้นะคะส้มตำน้องอาทิตย์
นะครับโอเค bye bye สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ